แบบผมไม่เคยมีมาก่อนแล้วก็ไม่เคยใช้ด้วยพอมาใช้แล้วติดใจเครื่องแรกดีแล้วผมก็ซื้อมาใหม่อีกเครื่องหนึ่งอนาคตน่าจะมีมาเพิ่มคนอื่นผมไม่รู้นะแต่ว่าผมนี่ก็คือซื้อแต่ปูป้าใช้ตลอด นายสุขคำบริยดิบครับเรื่องทําฟาร,ร์มไก่ไข่ตำบลท่าคุลามอำเภอเมืองแพงเพชรไม่เคยใช้เครื่องไหนเลยเครื่องแต่คูปบต้าอย่างเดียวเลยคูปบต้าคือใช้มาตั้งแต่สมัยทํานาทําไร่สมัยก่อนทํอ้อยผมก็ใช้เครื่องติดรถไถมาตลอดก็ใช้แต่คูปบต้าตลอดตอนนี้ผมเปลี่ยนมาทาฟาร,ร์มไก่ก็ใช้เครื่องยนต์คูปบต้ามาปัน่น ระบบอ e ีแวบนีครับคือจะมีพัดลมไงใช้น้ำหลงแ e ว็บบิงทีแล้วก็ดูดท้ายเราเมื่อก่อนใช้ไฟแล้วก็เปลืองเยอะตอนนี้มาใช้เครื่องคูปุต้าแล้วก็ผสมแก๊สฝั่นท้ายพัดลมครับปั่นมาทั้งวันทั้งคืนก็มีปัญหาไม่พักชื่อวิโรจน์คงช้อยแถวหมูบ่บ้านเรียกผมว่านายโกทำนาทุกอย่างครับสูบน้ําตัดหญ้าแล้วก็หวา่านฉีดยาเป็นบางส่วน ครื่องยนต์ูโบต้าเนี่ยเป็นคันที่เกตแหละครับจะซื้อมาใหม่ตัวนี้เริ่มตั้งแต่วันแรกที่เอามาก็ลุยงานเลยเนี่ยแปลงนี้แปลงแรกเลย1 4 0ไร่ผมจะใช้เซตทีเนี่ยดึงน้ำาอเคดับผมเติมแต่น้ำมันดูน้ำแค่นั้นเองตอนนี้มีเครื่องยนต์ูโบต้าอยู่ย4เครื่องมีปั่นระบบอีเว็บสองเครื่องครับระบบลากดึงขี้ไก่ออกจากเล้าหนึ่งเครื่องแล้วก็ระบบใส่รถไถน,นั่งขับไว้เกียร์ขี้เกียร์อะไรครับอีกหนึ่งเครื่อง ก็มั่นใจไงครับความมั่นใจว่าใช้คูปอต้าแล้วมันมีปัญหาเราใช้ตลอดแรงดีครับผมแซตทีหนึ่งฮะไม่สะดุดอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องแต่งตอบโจทย์ผมมากเลยการดูแลรักต่าง่ายครับผมอะไรหาง่ายแล้วมันจะเป็นอะไรแท้ทั้งหมดถ้าซ่อมบำรุงหนึ่งครั้งมันก็จะอยู่ประมาณ3-5ปีไม่ดีผมก็ไม่ใช้มาแล้ว30-40ปี <S <S ครับผมก็อยากให้คนต่อไปที่ว่าจะทำนาหรือว่า อยู่ค่ายอื่นก่อนอย่างเงี้ยให้กลับมาใช้ค่ายนี้ดีกว่าเพราะว่าเครื่องเขาดีแน่นอนซื้อก็คูปต้าเนี่ยมั่นใจเต็มร้อยครับนอ่ครับถ้าไม่มั่นใจผมไปตื้นทัง7จ็คันแล้วครับผม